และกูขี้อ่ะ ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ไม่ไม่ไม่ ไม่ออกนอกโถ ตอนนั้นไอ้กูแม่งเรียนอยู่โรงเรียนมอต้นใช่ไหมกูไม่ขอเอ่ยนามแล้วก็โรงเรียนอะไรนะ
ได้เลย
ตอนนั้นกูไปกินไอ้เหี้ยไปกินไอ้ไอ้นั่น เป็นเหมือนกับก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กต้มยำเออแล้วกูก็กินปลาไข่เข้าไปกูจำวันนั้นได้อย่างดีเลยเว้ย
อ่า อ่า
แต่ทีนี้ไอ้เหี้ยกูแม่ง ไปเรียนคาบวิทยาศาสตร์
อ่า
แล้วกูแล้วกูเออแล้วกูเจ็บขี้มากเลยสัตว์กูเจ็บ เจ็บไม่รู้จะกูเจ็บไม่รู้จะเก็บยังไงแม่งแบบว่ามันจะทะลักออกมาแล้วคือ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 ถ้ากูไออะหัวออกแน่นอนไอ้สัตว์
What the fuck? <laughs>
แล้วทีเนี้ย
อ่า
กูไปเหี้ยห้องน้ำชายอะมันอยู่ชั้นสองแต่ห้องน้ำหญิงอะมันอยู่ชั้นที่กูอยู่เรียนวิทยาศาสตร์
อืม อ่า
กูก็เลยกูก็เลยเข้าไป
อ่าเข้าห้องน้ำหญิง
กูเลยรีบวิ่งเข้าไปเออเข้าห้องน้ำหญิงพอตอนกูถกกูถกกางเกงออกเรียบร้อยใช่ไหมแล้วกูขี้อ่ะ
ทำไมครับ
ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ไม่ไม่ไม่ ไม่ออกนอกโถ
แล้วขี้ที่ออกนอกโถเนี่ยไปอยู่ตรงไหนกระจายตามโถหรือว่าข้างล่าง
ไอ้มันอยู่ตรงข้างๆคออาหารเลย
อ๋อ
มันอยู่ตรงที่กูนั่งไอ้สัตว์
เฮียละใครจะเก็บลงก็ละ
แล้วและไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้พวกผู้หญิงแม่งมันมันเป็นเสือกมาล้างหน้าในห้องน้ำกูไอ้ แม่งก็ล้างหน้ากันก็คุยกันไปแม่งก็นินทากันไอ้สัตว์และทีนี้แม่งเหมือนได้กลิ่นกู
เออ
เออแม่งกลิ่นแม่งโหดมากไอ้สัตว์มึง
เออ
มึงใครใครขี้วะมึงไอ้เหี้ยกลิ่นกู
อ่าอันนี้อันนี้เสียงซุบซิบใช่ไหมซุบซิบไปละ
เหี้ยมากเลยมึง เออเห็นเหี้ยเออไอ้เหี้ยมันใครแม่งอยู่วะฮัลโหลค่ะใครอยู่คะในห้องน้ำอะค่ะ
มาทักกันได้เหี้ย
ชิบหายเลย กูกูเลยแบบไอ้สัตว์ ถ้ากูพูดไปไอ้เจ๊ง
เจ๊
เข้าเข้าห้องน้ำหญิงไม่พอยันแม่ขี้รถโถไอ้เหี้ย
เหี้ย
กูเลยแม่งเงียบเงียบไปสัตว์สักพักหนึ่งแม่งเหมือนมันเออไอ้เหี้ยมันมันต้องไปเข้าคาบเรียนอ่ะ
อ่า
เออมันมันก็เลยเดินออกไปเว้ยไอ้เหี้ยแต่กูแม่งไว้ไม่ไว้ใจกูกูล้างตูดล้างอะไรเสร็จแต่ขี้กูยังอยู่บนโถนะเว้ย
อ่ะอ่ะ
เออกูกูก็ก้มไปดูใต้ใต้นี่ใต้ประตูไอ้สัตว์เออไอ้เหี้ยมีเงาใครผ่านวะกูกูเอาหูไปแนบประตูไอ้สัตว์ที่ไม่มีใครหรือเปล่าว่าอย่านะไอ้เหี้ยอย่านะไอ้สัตว์ถ้ามันรู้ชื่อกูแล้วมึงเอ้ยทักษิณชัยเสนชิบหายเลยมึงเอ้ย
อ๋อเออ แง้ม
ไอ้สัตว์แล้วจากนี้ไอ้เหี้ยกูกูไม่นับในใจไอ้เหี้ยกูรอคิดคำนวณแคลคูเลตในหัวไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยถ้ากูออกไปฝั่งนี้แล้วและรีบเลี้ยวซ้ายขึ้นบันไดไปไอ้สัตว์มันจะมีช่วงเวลาหนึ่งถ้าว่าคนผ่านมากูอาจจะรีบวิ่งขึ้นแล้วก็ปิดชื่อวิ่งออกไปได้ไอ้สัตว์
อ่ะ อ่ะคำนวณ อ่าใช่ใช่ใช่ เออ
กูกูเลยนะหนึ่ง สองสามเปิดประตูออกไปเย็ดแม่อาจารย์อยู่หน้าห้อง
<laughs>
เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูรีบวิ่งจากไวแล้วปิดชื่อวิ่งเลยไอ้เหี้ยเหมือนอาจารย์จำได้ทักษิณทักษิณต้องทำอะไรทักษิณกูวิ่งกูวิ่ง
ไอ้เหี้ย
กูวิ่งกูไม่อยู่แล้วเย็ดแม่